นะครับ ก่อนที่เจ้าพระราชาเสด็จมาเนี่ย เด็กคนนี้ก็อยู่ในกองขยะหลายวันนะครับ อยู่ในกองขยะหลายวัน เจ็ดแปด วันนะ แล้วก็จะมี ในกองขยะนั้นก็จะมีพวกเศษอาหารพวกอะไรประมาณนี้ เอาไปทิ้งนะ ไม่อยากจะเลี้ยงดู ไม่อยากที่จะ ดูแลนะครับ ก็เอาไปทิ้ง นะ วันนั้นจะมีงานก็เรียกว่างานพระราชาเสด็จออกมา ชมนะ เขาเรียกว่ามาชมเมืองมาชมอะไรประมาณนี้ นะครับ พอ มันจังหวะพอดีนะ จังหวะในทีนี้ก็คือ จะมีคนน่ะอยู่คนหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นคน คนจันทานนะครับ คนจันทานที่จะรู้จักคนจันทานไหมครับ เออ คนขอทานประมาณนั้นนั่นแหละ คนขอทาน คน คนเร่ร่อน นะ คนเร่ร่อนมา พระราชาแกก็เสด็จมานะครับ พอเสด็จผ่านมาปุ๊บแกก็ เห็น คน เขาเรียกว่ามุงดู นะ มุงดู พอมุงดูพระราชาเกิดความสงสัยว่า เออ ประชาชนหรือว่าราษฎรเนี่ยมุงดูอะไรกัน นะ ก็ถามลูกน้องว่าที่ประชาชนมุงดูเนี่ยมุงดูอะไรกัน นะ ประชาชนก็บอกว่ามี คนนะ เอาเด็กน้อย มาทิ้ง นะ มาทิ้งพระราชาก็โอ้ เด็กน้อยเหรอ ทำไมใครเอามาทิ้ง นะ ผลสุดท้ายพระราชาก็ถามฟังความเป็นมาว่าใครเอามาทิ้งก็ยังไม่มีใครรู้ นะ ตอบไม่ได้ สุดท้าย เด็กคนนี้นะ ก็ได้รับการอนุเคราะห์ นะ ก็คือพระราชาเนี่ยนำไป เลี้ยง นะ นำไปเลี้ยง นำไปดูแลอย่างดีเหมือนลูกของตนเอง นะครับ พอ เติบโตมา อยากจะฟังให้จบไหมเนี่ย อ่า ฟังให้จบเลยนะครับนะ
เณรจบทุกรูปครับ
อะไรนะ
เณรจบทุกรูปครับ เริ่มงอหัวลงแล้วครับ
อ๋อ เน้นจบทุกรูปนี่ สงสัยไม่อยากฟังนิทานแน่ดูท่าทางแล้วนะครับ อ่า เสร็จจากนั้นพระราชานำมาเลี้ยงนะ นำมาเลี้ยงอย่างดีเลย นะ นำมาเลี้ยงอย่างดี จนอายุ บวชนะ บวชอายุเท่าไหร่ครับ บวชเป็นพระ บวชพระอายุเท่าไหร่ครับ รู้ไหมครับ อ่า ยี่สิบปี ยี่สิบเอ็ดปีโดยประมาณ นะ ก็ เกิดความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะ ในสมัยนั้นก็คือ เอ่อ พระพุทธเจ้าทรงเผยแพร่พระศาสนาที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็เข้ามาบวชใน พระพุทธศาสนา นะครับ เสร็จจากนั้นพอบวชเสร็จปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ทราบไหมครับ ไม่ทราบนะเอานั่งตัวตรงครับนั่งตัวตรงไม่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 นอนนะครับนะไหนปลุกเพื่อนดิ
ทุบตัก
ปลุกเพื่อน เออมีคนมีรูปสงสัยไม่อยากจะนั่งนานดูท่าทางแล้วอยากจะลุกขึ้นแล้วมั้งเนี่ย เออ
สงสารเน้นใหญ่เด้อ
อ่ะเสร็จจากนั้นพอบวชเสร็จปุ๊บนะปฏิบัติธรรม รู้จักปฏิบัติธรรมไหม
รู้ครับ
เออปฏิบัติธรรมเหมือนกันที่เนรมาบวชนั่นแหละ ปฏิบัติธรรมจนแบบ สุดยอดเลยนะแบบ ปฏิบัติธรรมโดยการนั่งสมาธิโดยการเจริญจิตภาวนาหลายๆอย่าง นะ จากผลสุดท้ายก็ได้เป็นพระอรหันต์นะก็คือ เป็นพระบวชบรรพชาไปจนบรรลุธรรมนะครับอันนี้คือจากเด็กที่โดนทิ้ง นะเด็กที่โดนทิ้งเด็กที่โดนพ่อแม่เอามาทิ้งผลสุดท้ายก็ได้รับการ อนุเคราะห์ เลี้ยงดูจาก พระมหากษัตริย์แล้วก็ทรง บรรพชาหรือว่าบวชในพระพุทธศาสนานะครับเพราะฉะนั้นก็น้องเนนนะครับในฐานะที่น้องเนน มีโอกาสนะเด็กบางคน ไม่มีโอกาสที่จะมาบวช นะรุ่นเดียวกับเราแต่เรา ครั้งหนึ่งในชีวิตนะที่ ได้มาใช้เวลา ช่วงปิดเทอม นะไหนปกติใครปิดเทอมอยู่ที่บ้านตอนนี้ทำอะไรบ้างครับในปกติก็
นอนครับ
เล่นเกมใช่ไหม
เล่นเกมครับขับรถมอเตอร์ไซค์เล่นครับ
อ่าเล่นเกมเล่นอะไรหลายๆอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็โยมพี่ฝากแล้วกันนะครับว่า ระยะเวลาแค่ไม่กี่วันนะขอให้พวกเนรตั้งใจ ในตั้งใจที่จะ หาความรู้
อันนี้กลับบ้านแล้วล่ะ
นะหา คุณธรรมจริยธรรมที่คณะครูบาอาจารย์หรือว่าคณะพี่เลี้ยง
นั่งในรถประจำ
ได้ ให้ความรู้หรือได้ถวายความรู้ไปเวลาที่เนรลาสิกขาไปก็
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
สามารถที่จะนำความรู้ จากที่เนรได้รับ เข้ารับการอบรม ในวันนี้นะครับเอาไปใช้ ในชีวิตฆราวาสนะครับก็ โยมพี่ก็สำหรับ การ ให้ความรู้ ในวันนี้นะครับก็ น่าจะพอสมควรนะแก่ โอกาสนะครับเวลาที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะครับ โยมพี่คนแรกให้ความรู้เกี่ยวกับ มารยาทไทยนะครับส่วนโยมพี่ก็จะมีเกมให้เล่นแล้วก็นิทานธรรมะนะแล้วก็คติธรรมห้าอย่างที่ โยมพี่ฝากไปให้นะครับก็ขอให้เนนเอาไปใช้ นะครับปฏิบัตินะในชีวิตประจำวันนะครับโยมพี่ก็ขอ หยุดการ ให้ความรู้นะครับเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะ ให้ท่านน้องเนนทำกิจกรรมต่อๆไปนะครับ
อ่ะ
ครับในวันนี้นะครับ คณะของโยมพี่นะครับก็ได้มา ให้มาถวายความรู้นะครับน้องเณร ในโครงการบรรพชาสามเณรฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันนี้นะครับก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์นะครับ กับน้องเณรนะครับ ตอนที่ยังเป็นเณรและก็ตอนที่ น้องเณรได้ลาสิกขาไปนะครับก็ให้นำไปใช้ ให้เกิดประโยชน์นะครับแล้ววันนี้คณะของโยมพี่ก็ต้องขออนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งนะครับที่น้องเณรได้ บรรพชานะครับสืบทอดพระพุทธศาสนา อ้าวคำถามสุดท้ายแล้วครับ สามเณร รูปสามเณรรูปแรกของโลกนี้ชื่ออะไรครับ อ่าแสดงว่าตั้งใจฟังจริงอ่าแสดงว่าตั้งใจฟังจริงนิทานที่โยมพี่เล่าให้ฟังชื่อเรื่องอะไรครับ คนมีบุญอ่าเก่งมากครับอ่าเก่งมากเลยนะครับตั้งใจฟังแสดงว่าตั้งใจฟังเป็นอย่างดีนะครับก็โยมพี่ก็คงจะได้สมมุติยุตินะครับการบรรยายนะครับเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ต้อง กราบอนุโมทนาบุญนะครับขอบคุณ ท่านพระครูปลัด วิชเนาปัญญาวชิโรผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอินทรวิหารนะครับท่านท่านมาเป็นประธานโครงการสามเณรภาคฤดูร้อนให้กับน้องเณรนะครับได้ มา บรรพชาในโครงการนี้นะครับแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตา นะครับของท่านพระครูวิสิตสุตาลังการด็อกเตอร์ นะครับเจ้าคณะตำบลโคกกรวดเขตสองเจ้าวาดวัดหนองลังกาซึ่งเป็นหัวหน้าโครงการสามเณรฤดูร้อนนะครับก็ขอให้น้องเณรตั้งใจนะครับอีกไม่กี่วันเราก็จะได้ลาสิกขาแล้วนะครับก็ขอให้น้องเณรตั้งใจฝึกให้ดีที่สุดนะครับครับขออนุโมทนาบุญกับน้องเณรครับ สาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ
สามเณรทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ไม่ดังครับ
ครับ สวัสดีครับ มองตรงๆครับ นั่งตัวตรงๆครับ มองกล้องเลยครับมองกล้องมองกล้อง ยิ้มเลย
คุณเนนสาธุให้คุณโยมยัง
ลูกเณรว่าคาถาชื่นใจให้โยมดูชื่นใจหน่อย เอาพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ดังๆ
มีความรู้ คุณครูก็ชื่นใจ อยู่ที่ไหนก็ไม่เกะกะ เป็นเด็กมีธรรมะ พระก็ชื่นใจ อยู่ที่ไหนก็ไม่ขี้ขลาด เป็นเด็กที่ฉลาด ประเทศชาติก็ชื่นใจ
โอ้เก่งมากเลย ไหนหิวหรือยัง เอาไหม ถ้าสามเณร ไม่ใช่สามเณรใจสิงก็หิวทนไม่ได้จะตายอยู่แล้ว ยังไม่หิวพอทนได้สบายอยู่แล้ว หิวหรือยัง
ยังไม่หิว พอทนได้ สบายอยู่แล้ว
สามเณรใจสิงใครแล้วใครว่าเกิดหิวทนไม่ได้จะตายอยู่แล้ว
มั่วครับมั่วครับ
ไหนเณร เณรมาอยู่มาฝึก มีมาจากหลายที่มาจากกรุงเทพก็มี มาจากอำนาจเจริญก็มีนะ อำนาจเจริญเพิ่งมาใหม่เลย ยกมือที่อำนาจเจริญ อำนาจเจริญ มาจากกรุงเทพมีกี่คน ไหนยกมือกรุงเทพ มาจากกรุงเทพ มาจากศรีสะเกษ ศรีสะเกษ อย่างเทพแล้ว ก็ขอขอบคุณเนาะ ขอบคุณมากที่ได้มาเป็นกำลังของพระศาสนา มาเติมเต็มให้กับลูกเณร โดยเฉพาะวิธีการที่ถูกต้องจะดีจากวิธีการประเพณีสู่บ้าน ต่อไปก็ไม่มีกำลังใจนะ เราก็ขอขอบคุณและขอให้บุญรักษา พระรัตนตรัยคุ้มครอง ขอสิ่งปรารถนาทั้งมวลจงสำเร็จด้วยเทอญ อ่าเมื่อกี้บอกสามเณรใจสิงห์นอนแล้วเหรอ เอานิมนต์ท่านชินเลย นิมนต์หลวงพี่ชิน